ซ่อมขายได้เด้อพี่เด้อ
พร้อมยัง
ไป
ทำแล้ว
ไป
How dare you enter my lair, scumbags? Oh, <laughs> just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is.
โอ้
This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
เสียงลำโพงเจแล้วนี่
เปิดแล้วจ้า
ลั่นเลย
ใช่ใช่
เอาลืมเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบาให้
Hmm, I see that there are a few of you here.
อ้าว ฉายเลย
ห้องแรก
We wouldn't want that to get boring, right, audience? So let's make it more fun,
ว้าวหัวปล
shall we?
ีหัวปลีหนึ่งหัว
เก็บแล้วเหรอห้องเนี้ย
เก็บแล้วห้องห้องแรกอะ
เปิดแล้วจ้า
ที่หน้าเปิดอะ มาแล้วโอ้โห
วะ
ดิวโด เสื้อพรางชมพูกางเกงพรางชมพูหน้ากากม่วงรองเท้าชมพู
เฮ้ย
ดิวโด
ชมพูอ่ะ
คือได้ใช่ชมพูหมดเลยแบบชมพูแบบดิดิวโดก็ชมพูอ่ะ
ของดีนะชมพูอ่ะ ชมพูนี่ของดีนะ
ชม ใช่ชมพูทุกอย่าง
แป๊บนึงนะพันแผลก่อน
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเห็นดิวโด
สิบวิสิบวิซอมบี้ลง
ว่านหางพอไหมกูเอาอันนึงเก็บใส่
ทำไมกูทาไม่ได้วะมันกดทาเจลทำไมไม่ได้วะ
รถไป กด ต้องกดที่
Please note that no decent
ซีก่อนหรือเปล่า
เหมือน
living being was harmed during the filming of this show.
เหมือนเคย เหมือนเคยทาได้อยู่นะ
They say the more the merrier. So let's make it a party.
หรือว่ามันยังไม่ ซีสองเฮ้ยไหวไหมอ่ะโอ้ยอุ้ย ซีสามอ๋อกำลังมันกำลังทรงตัวนี่กูกดดูของมึงอ่ะ
เมื่อกี้กูพันพันแผลไป
อืมแล้วก็
โอ้ย
อุ๊ยหลุดมือ โอ้ มีผีไฟอีกแล้ว
ไขให้หมดแล้วนะ
โอเคอิมอิมมาห้องห้าละ
เหลือห้องสี่ใช่ไหม
ตอนนี้เหลือล็อกทอง
ใช่เหลือห้องสี่กับห้องสาม
นาถ้าจะตายบอกเดี๋ยวไปไขแทน
นายอยู่ห้องสาม
ได้ละได้ละล็อกทอง
โอเค โอเค
แสดงว่าล็อกทองมันไม่ได้อยู่ห้องสุดท้ายนี่มันอยู่ห้องห้องสาม
มันสุ่มหรือเปล่าวะ
อ่าสุ่มสุ่ม
เปิดแล้วนะ
โอ้ขอโทษ
อย่าอยู่อย่าอยู่ตรงกลางนะ
เหลือห้องไหนอีกไหม
อยู่ห้องมาห้องสี่
เปิดเปิดให้หมดแล้ว
โอเค
ไล่เก็บของเลยเลย เดี๋ยวผมไล่ยิงซอมบี้ให้
มาร์คสิบแปด
Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily. They volunteered as soon as they chose to break the
ทำไมห้องนี้ไม่มีอะไร มีแค่แผง
อุ๊ย
law.
วงจร
It's getting a bit boring.
เจยิงโดนอิม
ไม่โดนอิมมาวิ่งตัด
Here,
หน้า
โดน
have a bit of entertainment.
กระสุน
เออนั่นแหละโดนก็โดน
เฮ้ย
<laughs>
เอาอิมห้องนี้มีแค่นี้อะ
เออเปิดยัง
ในตู้นี้ก็ไม่มีอะไร
แค่อันที่อยู่พื้นเนี่ย่
ใช อะไรวะ
วิ่งตัดหน้ากระสุน
ไม่มีอะไรเลย งงมากแม่
หมดยังหมดแล้วนะ
หมดละ
เสร็จเรียบร้อย
โอเค ออก
กระเป๋าอีกใบมีคนเก็บไปยังสีแดง
อยู่นี่เดี๋ยวถือให้
อยู่ตรงมุมนี้
ในห้องมีคนยัง
ไป
เรียบร้อย
โอ้ยอันนี้ไวกว่าเมื่อกี้ ต้องหนึ่งนาที
อุ้ยอิมว่าอันเมื่อกี้ไวนะเหรอ
เนี่ยเก้านาที
อันนี้เร็วกว่าเหรอ
มันยืนหน้าประตูเลย
thirty seconds left.
เย
อู้มาพอดีเลเซอร์
้
And that would be all.
ไม่เลเลเซอร์มัน จะมา
The only thing left here is a swift and painless death
มันจะมาตอนเรา ออก
นี่ไง
provided by our lasers.
มาเลยอ๋อเรากดออกแล้ว มันจะมาใช่ไหม
I highly recommend it.
ไม่กดออกมันจะมา มันจะบีบให้เราออกเลย ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรากดออก
อืม
ten seconds mark.
สวย
เฮ้ย ตู้นี้ยังไม่ไขนี่หว่า
Five, four, three,
ยังยังก็เดี๋ยวไล่ไล่ออกไปเนี่ย
two, one.
อืมเอามาสิบแปดขึ้นหลังจ้ะ
เอ้า เมื่อกี้ลืมเก็บปืนอยู่บนอันนี้ลง
เนี่ยดูดิเปิดมาเนี่ยชมพูหมดเลยเนี่ยดูกระเป๋าเหลืองอิมเนี่ย
โอ้โห แพงนะนี่
ใช่ชมพูยันดิวโดเนาะ
แม่ง
<laughs> โคตรตลกเลยตอนเปิด
ตอนที่มึง โอ้โหกูก็นึกว่าอะไร
โอ้โห
ดิวโด
<laughs> กูแบบโอ้โห
โอ้ ย กูจะบ้า
ชมพูเถือกมาเลย